สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันที่
สวัสดีครับ
โตโยต้า Alive Space ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะคุณไผ่
ทีเด็กบางนาครับ
ใช่ค่ะ อยู่บางนากิโล3นะคะสถานที่นี้เป็นสถานที่ให้ลูกค้าทดลองขับรถได้จริง
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไร เชิญ
ครับผมไปเลยครับ
เย้ เรามีเกมให้ลูกค้าเล่นด้วยนะคะ นี่เลยค่ะคุณไผ่อันนี้เป็นเกม
ใช่ครับ
PlayStation คุณไผ่ลองไหม
ใช่ได้ครับพี่ระหว่างรอลูกค้าฮะระหว่างรอ
ระหว่างที่รอลูกค้าดูว่าระหว่างรอ
test drive
test drive นะคะค่ะ ก็ที่นี่ของเราอะค่ะ มีกิจกรรมมากเลยให้เล่น นอกจากกาแฟนะคะ แล้วก็เราจะมีจุด ที่ให้ลูกค้าได้ลองด้วยนะคะ โอเค
ตรงไหนต่อ
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูรถกันด้วยค่ะ มาเลย โอเค นี่นะคะเราพามาดู Yaris Cross 1.5 Hybrid HEV Smart มีอะไรบ้างนะคะ ที่แตกต่างกันในแต่ละรุ่นไปดูกันค่ะ ค่ะ ก็คันนี้นะคะ คุณไผ่เป็นตัวเริ่มของเราค่ะ
ครับพี่ดน ครับพี่
เราจะได้ก็คือเป็นแม็กอลอย 17 นิ้วแบบนี้เล
อ๋อครับผมยางยี่ห้ออะไรครับพี่ดน
ย ค่ะอุ้ยคุณไผ่ถามอย่างนี้เลยเหรอคะ <laughs> ยางยี่ห้ออะไรคะก็อันนี้ของ
ใช่พี่
โตโยต้าค่ะ มาพร้อมยางโยโกฮาม่านะคะ เดี๋ยวโดนบอกสเปคของตัวยางนิดนึง จะเป็น 215/60/R17 ค่ะ แม็ก 17 อลอย นะคะ โอเคค่ะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาชมด้านข้างเลยค่ะ คุณไผ่
ได้ครับ
คือเนื่องจากว่าอันนี้เป็นตัวเริ่มก็จริง เป็นเครื่อง1,500เป็น Hybrid บอกก่อนเลยว่ากี่แรงม้าคุณไผ่
111แรงม้าครับ
ใช่ค่ะ
141นิวตันเมตรครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ใช้ในเมือง
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ดนครับ
และต่างจังหวัดด้วยค่ะ ตัวรถเราจะไม่ใหญ่ไปนะคะจะกระทัด รัดเหมาะสำหรับในเมืองแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยเวลาขับต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับความปลอดภัยครบครันนะครับรุ่นนี้ครับ
ได้ค่ะ คุณไผ่รุ่นเริ่มเนี้ยมันมีอะไรมาบ้าง
ได้แล้วครับพี่ดนคือได้เรื่องของพวก
ค่ะ
ดิสเบรก4ล้อนะครับ Smart Keyless Entry Android Auto Apple CarPlay หน้าจอทุกรุ่นนะครับจะ 10.1 นิ้วทุกรุ่นนะครับผม
ได้
ครับพี่ดนครับ
แล้วก็พามาชมด้านนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราแนะนำลูกค้าตั้งแต่ภายนอกเข้าไปข้างในก็ได้คุณไผ่
ได้ครับพี่ดนครับ ด้านท้ายนะครับพี่ดนจะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ถอยให้ 2จุดครับพี่ดนครับแล้วก็พร้อมกล้องมองหลัง
อ่า อ่า ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวเพิ่มเติมจากคุณไผ่ทีหนึ่งนะคะ
ครับ
คืออันเนี้ยของเราอะค่ะ ประตูท้ายจะเป็นโช้คเป็นแบบช่วยผ่อนแรงนะคะ ด้านท้าย เดี๋ยวให้คุณบอยดูจากเบาะได้เลยค่ะ เบาะจะเป็นแบบพับ 40-60 ค่ะ ระหว่างนี้ลูกค้าเราเยอะด้วยนะคะ ลูกค้าเราก็จะดูไปด้วยค่ะ โอเคได้ค่ะ อ๋อแล้วก็อันเนี้ยค่ะ คุณไผ่ก็คือว่าของเราอะค่ะ ช่องเก็บของสัมภาระท้ายจะเยอะมากเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนะคะของโตโยต้าของเราเนี่ยค่ะ จะมีเป็นชุดปะยางให้หมดแล้วนะคะค่ะ ก็จะสะดวกสำหรับการใช้งานด้วย ให้ดูอุปกรณ์นะคะ ประจำรถ อืม ค่ะ โอเครับเบาะลงมา
ได้ครับเดี๋ยวผมลองพับเบาะให้นะครับเบาะเราพับแยกนะครับ40-60นะครับผม
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณไผ่ลองดู
นี่เลยครับคุณบอย อ๋อ
ค่ะ
คือนั่งสบายนะครับ
นั่งสบายค่ะ
กว้างขวางครับผม
ก้างขวาง
ไปได้เป็นครอบครัวเลย
นั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับพี่
โอเคค่ะ อันนี้คือเรานั่งสองคนนะคะค่ะ
ใช่ครับผม
ก็จะเหมาะสำหรับกิจกรรมไปต่างจังหวัด
ใช่ครับหรือว่าครอบครัวไปปิกนิกนะฮะ
ถูกต้องแล้วก็ในตัวท็อปอะค่ะ คุณไผ่มันจะมีเป็น panoramic roof ด้วยเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรแตกต่างบ้างนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับจะพาไปดูครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันก่อนสำหรับตัวเริ่มนะคะ
ได้ ครับได้ครับ
ไปดูกัน
เปิดให้ดูนะครับ
คุณไผ่เลย
ของเรามี smart keyless ทุกรุ่นเลยนะครับผมอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บนึงได้ไหมคะโอเคขอโทษ โอเคค่ะโอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวบอยพาไปดูเลยครับผมภายในครับ
ค่ะ
เป็นเบาะหนังทุกรุ่นนะพี่ดนครับ
ได้ค่ะ แล้วก็แนะนำนิดนึงสำหรับรุ่นนี้เรามาพร้อมกับจอนะคะ เป็นจอ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย 10.1 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ๋อเราไม่มีกุญแจ ลืมไปโทษทีนะคะค่ะ แล้วก็ให้คุณไผ่นะคะ ดูนิดนึง คุณไผ่ตัวนี้ตัวเริ่มก็จริงนะของเราอ่ะเป็นเบรกไฟฟ้า ค่ะ มาพร้อมเบรกโฮด้วย
ใช่ครับผม
ลืมบอกไปการรับประกันของแบตเตอรี่ Hybrid ของเรารับประกันยังไงคะของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่นะครับรับประกันให้10 ปีนะครับพี่ดนครับแล้วก็ชุดแผงวงจรรับประกันให้อีก5 ปีครับพี่ดนครับผม
อ๋อ10 ปีไม่จำกัดระยะทางด้วย
ใช่ครับผมม
ค่ะนะคะ
ี
ได้
multifunction นะครับที่พวงมาลัยครับรับสายวางสายเปลี่ยนเพลงอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะให้ดูนิดนึง ได้ค่ะมีคำสั่งเสียง
ที่พวงมาลัยได้เลยครับผม
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ค่ะจะเป็นสำหรับตัวเกรดรุ่นเริ่มต้นนะคะ
ได้ครับ
ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณไผ่
ครับผม ราคาที่ 789,000 บาทครับพี่ดลครับผม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นตัวกลางนะคะ
ใช่ครับผม
จะเป็นตัวพรีเมียม
ใช่ครับพี่ดลครับผม
ราคารถอยู่ที่ 849,000 แล้วก็เป็นสีใหม่ด้วยเดี๋ยวไปดูกันเชิญค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับมาดูนะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเค
พี่ดลครับ
ใจตรงกันใจตรงกันก็คือว่ารุ่นนี้ค่ะที่เรามาดูนะคะเป็นรุ่นกลางคุณไผ่เป็นรุ่นไหน
เป็นรุ่นพรีเมียม
ราคารถเท่าไหร่
ราคาที่ 849,000 บาทครับพี่ดลครับผม
และนี้เราก็และอันนี้ก็คือเป็นสีพิเศษด้วยค่ะเป็นสีขาวมุกหลังคาดำ
ใช่ครับผมดูเลยครับ ก็ ความแตกต่างนะครับที่เพิ่มมาจากตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้จะเพิ่มเซ็นเซอร์หน้ามา2จุดนะครับผม
ค่ะ เพิ่มเซ็นเซอร์หน้าสอง
ใช่เซ็นเซอร์หน้านะครับพี่ดนซ้ายขวาให้ 2จุดนะครับพี่ดนครับแล้วก็ลาย
ค่ะ ได้ค่ะ
ล้อแม็กเนี่ยยังเป็นขอบ17อยู่นะครับจะเป็น ลายใหม่ครับพี่ดนครับเป็นลายที่มันมีมิติมากขึ้น
ค่ะ
ลายสวยงามมากขึ้นนะครับพี่ดนครับ
ค่ะเป็นแม็กอลอย 17 นิ้วนะคะเป็นปัดเงาเป็นสี
ใช่ครับพี่ดนครับ
two-tone ค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็สเปคยางยังคงเหมือนเดิมอยู่นะคะยางของโตโยต้าที่ให้มาสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันแต่ละล็อตจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าอันนี้รุ่นที่เราโชว์ก็คือสเปคจะตามนี้เลยค่ะซีรีส์ยางก็คือเดี๋ยวเราบอกละเอียดกันนิดนึงเนาะคุณไผ่เดี๋ยวสำหรับลูกค้าบางคนน่ะ
ได้ครับพี่ดนครับ
เขาอยากรู้ว่าแบบขับขี่นุ่มนวลไหมมันก็มีผลในเรื่องยางด้วยค่ะ
ได้ครับพี่ดนครับ
สำหรับรุ่นนี้นะคะสเปคยางก็คือจะเป็น215ค่ะ ทับ60แล้วก็ R17
อันนี้77 นิ้วนะครับ
นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะคุณไผ่สำหรับรุ่นตัวกลางมีอะไรบ้างคะ
ได้เลยครับ ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมองจาก
ข้างนอก
ข้างนอกนะครับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้แหละก็คือพวกเซ็นเซอร์ด้านหน้า
ค่ะ ระบบความปลอดภัย
ล้อแม็กแล้วก็ที่เหลือคือความปลอดภัยนะครับพวกเตือนก่อนการชนพวกช่วยเบรกนะครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ
ควบคุมรถให้อยู่ในเลนพวกนี้นะครับตัวรองท็อปของเรามาครบนะครับความปลอดภัยของโตโยต้าครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงจากภายนอกที่เราเห็นนะคะเราจะได้แหลกหลังคาเพิ่มนะคะสำหรับตัว รุ่นเริ่มแล้วมารุ่นกลาง อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับแบบไปต่างจังหวัด
ใช่ครับพี่ดนครับ
rack หลังคาของโตโยต้าใช้งานได้จริง
ใช่ครับ
นะคะ
รองรับน้ำหนักได้50กิโลนะครับตัวนี้
ถูกต้องค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันค่ะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ อ๋อคุณไผ่แจ้งนิดนึงน้ำมันที่เติมของเราเติมน้ำมันอะไรได้บ้าง ของเราเป็นเครื่อง 1.5 เป็น Hybrid ก็จริง แต่น้ำมันที่เราเติมนะคะ ก็ยังคงจะเป็น แก๊สโซฮอล์นะคะ E20 เติมได้แก๊สโซฮอล์9195 เติมได้ แต่ E85 ยังไม่รองรับนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูเลย โอเค ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ประตูท้ายยังคงไม่เป็นไฟฟ้าอยู่
ใช่ครับยังเป็นแมนนวลอยู่ครับพี่ดนครับผม
ค่ะ แต่ว่าจะเป็นช่วยผ่อนแรงนะ
ใช่ครับนี่ครับเบานิดเดียว
ใช่ค่ะ
เปิดใช้งานง่ายครับผม
ใช้งานง่ายอยู่นะคะ
ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะเพิ่มมาด้านหลังในเรื่องของที่กั้นสัมภาระนะครับตัวนี้จะ ได้เพิ่มมา จากตัวที่มันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมที่กั้นสัมภาระเบาะยังเหมือนเดิมนะครับผมปรับ 40-60 ครับได้เหมือนเดิมครับ ที่กั้นสัมภาระนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราสามารถถอดออกมาได้นะครับที่กั้นสัมภาระ นะครับถอดเก็บไว้ที่บ้านได้ นะครับตัวนี้นะครับ ถอดเก็บได้ ครับผมเราพาไปดูด้านในของรุ่นนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับผม ภายในนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวพรีเมียมนะครับเราจะได้เบาะไฟฟ้าแล้วนะครับฝั่งคนขับนะครับ ปรับแปดทิศทางนะครับ
เบาะไฟฟ้าจะเป็นปรับ 8 ทิศทางนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็น piano black ค่ะ สังเกตจากด้านข้างนะคะ ภายในจะหรูหรามากขึ้นพวงมาลัยและฐานเกียร์ ค่ะ ราคาก็จะต่างกันอยู่ที่จากตัวเริ่มนะคะ ต่างกันอยู่ที่ 50,000 บาท ค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็คือว่าคุณไผ่ความปลอดภัยมาเต็มเลยนะคะ สิ่งที่เราได้ขึ้นก็คือจะเป็น Toyota Safety Sense ค่ะ ทั้งหมดเลยกับราคาที่เพิ่มขึ้นคุณไผ่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเหมือนเดิมนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลืมบอกไปคุณไผ่ข้างในอะค่ะ เราสามารถเปลี่ยนไฟได้ทั้งหมด 14 เฉดสีเลยนะ เป็น Ambient Light ค่ะ
ใช่ ครับผม เลือกได้เลยครับ
ใช่ค่ะ สำหรับรุ่นนี้อะค่ะ จะมาพร้อมกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะยังเป็นกล้องมองหลังอยู่ค่ะ หน้าจอ Android Auto เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบ Wireless Charge แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะ Wireless เหมือนเดิม
ครับผมสีนี้สีใหม่ครับพี่ดนเป็นสีอะไรครับพี่
เป็น Spicy Scarlet ค่ะ แล้วก็มาพร้อมหนังคาดำสำหรับสีนี้นะคะ เพิ่มเงินอีก 12,000 บาทค่ะน้องไผ่
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ได้ครับพี่ดนครับ
ไผ่แล้วตัวนี้มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับพี่ดนครับสำหรับภายในนะครับพี่ดนครับตัวนี้นะครับเพิ่มจากตัวรองท็อปมา 50,000 บาทนะครับย้ำ 50,000 บาทนะครับ แต่สิ่งที่ได้นะครับพี่ดนครับ1คือ wireless charger แบบไร้สายครับพี่ดนครับผม
นี่มันว้าวมากเลยอ่ะคุณไผ่
ใช่ครับพี่
สำหรับราคาที่เพิ่ม 50,000 บาทเนาะ
ถูกต้องครับพี่ดนครับ
แล้วก็มันมีอะไรอีกบ้างคะคุณไผ่
เป็นเขาเรียกว่า panoramic roof ครับพี่
อ๋อได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเนาะเดี๋ยวเราค่อยเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ใช่ครับพี่ดนครับ ใช่ครับพี่ดนครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวนี้ยังคงเดิมนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟสร้างบรรยากาศ 14 เฉดสี Ambient Light ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอะไรเพิ่มมีคะคุณไผ่สำหรับตัวท็อป โอเค ก็อันนี้สิ่งอำนวยความสะดวกของเราอะค่ะ มาครบครันแล้วนะคะสำหรับตัวท็อปหลักๆ แล้วก็คือจะเป็น ตัว Panoramic Roof ที่เป็นจุดขายนะคะ
ใช่ครับพี่ดนครับ
คุณไผ่แล้วก็รุ่นนี้อะค่ะ เรามาพร้อมเป็นลำโพง Pioneer ด้วยนะ
ใช่ครับพี่ลำโพง
เวลาขับรถไปต่างจังหวัดสบายเลยอะแบบเนาะดูดาวไปแล้วก็ฟังเสียงเพลงไปสำหรับคุณไผ่นะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับพี่ดนครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามาดูกับสีใหม่กันค่ะ คุณไผ่ อันนี้เป็นสี Dark Turquoise นะคะ เป็นสีพิเศษ เพราะฉะนั้นราคาจะเพิ่มเท่าไหร่คะ
เพิ่มแค่ 7,000 บาทนะครับแต่ได้เป็นสีใหม่นะครับผม
สีสวยมากนะคะ
ใช่เลยครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ย 1.40 หรือ
ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผม
พร้อมของแถมอีกนะคะ
ใช่
ถ้ายังไงก็ติดต่อพวกเราได้ที่เบอร์ด้านล่างเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะคุณไผ่แคมเปญของเรานะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าให้ดอกเบี้ย 1.40 หรือ
ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผม
พร้อมของแถมอีกนะคะ
ใช่
ถ้ายังไงก็ติดต่อพวกเราได้ที่เบอร์ด้านล่างเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะโตโยต้าเซลล์พี่ดนทาสแมว แล้วก็น้องไผ่ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมามีคลิปดีๆ แบบนี้ให้กับทุกคนอีกเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนอยากให้เรารีวิวแจ้งมาได้เลย
ใช่ครับ